ก็สวัสดีครับวันนี้มีงานรถหกล้อเข้ามานะครับ คือเป็นการย่นระยะของเบาะนะครับผมลดลงสักหนึ่งนิ้วนะครับผมอันนี้พี่เขาก็ถอนมาให้แล้วนะครับผมต่อมาครับเราก็มาทำการขีดเส้นครับผมผมก็จะถ่ายระดับจากเอ่อตัวที่มันเป็นฉากนะครับผมตัวร่องที่มันเป็นฉากครับเพื่อที่เราจะทำการปรับนะครับผมอ่าเราก็จะถ่ายทั้งหมดสองฝั่งเลยนะครับก็จะใช้หนึ่งไม้บรรทัดนะครับผมก็ประมาณหนึ่งนิ้วกว่าๆครับพี่เขาไม่ซีเรียสครับเขาบอกว่าให้มันมากกว่าหนึ่งนิ้วไว้ก่อนนะครับผมนี่เราก็ทำการขีดนะครับผม ก็จะขีดแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมอ่า เดี๋ยวเราก็จะมาทำการตัดกันนะครับผมอ่าเราก็จะต้องตัดเอาเส้นไว้นะครับในในหลักการของเรานะครับผมอ่านี่เราก็มาทำการตัดครับอ่าเราก็ค่อยๆเล็มไปครับผมก็เล็มไปลักษณะแบบว่าแนวตรงครับผมก็จะตัดด้านในก่อนนะครับผมอ่าก็ฝั่งนี้ก็แล้วแต่เรานะครับผมอ่าเราก็จะเอาส่วนที่แบบเราต้องการที่จะลดระยะลงนะครับผมก็ค่อยๆเล็มไปทีเรื่อยๆครับ อันนี้เราจะเล็มฝั่งที่มันเป็นเว้าก่อนนะครับผม <laughs> เพื่อที่จะไม่ได้ขาดแบบต่อเนื่องนะครับผมอันนี้เราก็จะฝั่งนี้เราก็ต้องการที่ตัดแบบต่อเนื่องยาวๆครับ อ่าเราก็จะค่อยๆเล็มครับเราก็จะเล็มฝั่งที่จะหลุดออกก่อนดีกว่านะครับผมอ่าก็จะประมาณนี้ครับผม อ่าสังเกตที่ดีนะครับก็ต้องค่อยๆเล็มไปทีเรื่อยๆครับ ก็ต้องตัดในส่วนที่มันจะหลุดออกก่อนครับผมไม่งั้นเดี๋ยวจะจับลำบากนะครับผมต่อมาก็มาไล่เล็มอีกฝั่งเลยครับผมฝั่งนี้ก็จะขาดหลุดออกไปนะครับผมอ่า ชิ้นงานก็จะลักษณะแบบนี้ครับก็ต้องค่อยๆทำกันไปนะครับผม <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับอ่าต่อมาครับเดี๋ยวเราก็จะมาประกับจับประกบนะครับผม อ่าในการเชื่อมประกบของผมก็จะไล่แท็กก่อนนะครับไล่แท็กก็ผมก็ได้ตู้เชื่อมมิกมาแล้วนะครับผม <laughs> ก็จับตู้เชื่อมมิกมาแล้วนะครับอ่า ก็จะแท็กหัวท้ายก่อนนะครับผม ก็ค่อยๆเล็มไปเรื่อยๆครับ ผมก็จะแท็กหัวท้ายทั้งสองฝั่งก่อนนะครับผมเป็นหัวท้ายกลางครับแล้วก็มาไล่เล็มตรงกลางนะครับผม เพื่อให้ชิ้นงานนะครับมันไม่ดึงนะครับผมเราก็จะเชื่อมเป็นช่วงๆนะครับเชื่อมเชื่อมเป็นช่วงๆก่อน อ่า เดี๋ยวเราจะไล่เชื่อมเต็มนะครับต่อมานะครับผมแต่ว่านี้เราพลิกเชื่อมอีกฝั่งเราก็เหมือนกันครับก็จะเชื่อมหัวท้ายแล้วก็ไล่เชื่อมตรงช่วงกลางนะครับเพื่อไม่ให้ชิ้นงานมันดึงนะครับผม ก็ต้องค่อยๆครับค่อยๆไล่เชื่อมมันไปนะครับผม ในส่วนของการเชื่อมนะครับก็จะเชื่อมเอ่อเชื่อมยกเชื่อมยกนะครับผมอ่าก็ค่อยๆไล่ไปครับอันนี้เราก็ไล่เดินยาวนะครับส่วนตู้เชื่อมที่ผมใช้นะเป็นตู้เชื่อมของทางพังคินนะครับเป็น เอ็ม เอ็ม เอ ขีดมิกสองร้อยนะครับผมอ่าก็จะประมาณนี้ครับผมก็จะปรับในย่าน ซี โอ ทู ครับแล้วลวดที่ผมใช้ก็ ศูนย์จุดแปด นะครับก็ใช้มิก ที สอง ก็คือแบบเดินจิ้มยกจิ้มยกครับกระแสที่ใช้ก็คือ เจ็ดสิบสี่ พอนะครับแล้วส่วนโวลต์นะครับก็จะปรับให้อัตโนมัตินะครับคือเครื่องจะคำนวณให้เราเสร็จเลยนะครับผมส่วนรายละเอียดเรื่องลึกๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปนำเสนอตู้เชื่อมให้แล้วกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นการทำงานไปก่อนนะครับผม <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับผมอันนี้เราก็ทำการเชื่อมไล่ไปเลยครับก็จะเเดินยาวๆเลยครับเดินยาวๆเก็บชิ้นงานเลยนะครับผมก็จะไล่ไปทีละฝั่งนะครับผม อ่าก็จะประมาณนี้ครับอันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งก็เสร็จแล้วต่อมาผมก็จะมาเชื่อมอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม อ่าก็จะไล่เชื่อมเอ่อหัวท้ายครับหัวท้ายก่อนนะครับในตำแหน่งที่มันเชื่อมยากๆก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็จะไล่เชื่อมส่วนกลางนะครับผม อ่าก็เชื่อมประมาณนี้เลย สังเกตนะครับ น้ำไฟนะครับ ละลายดีมากเลยนะครับผม แค่ปรับไฟแค่ เจ็ดสิบสี่ ในการหลอมเหลวก็ถือว่าโอเคแล้วครับผม อ่า นี่เราก็มาไล่เชื่อมในส่วนกลางครับผม ก็จะไล่เป็นแผลๆไปนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาไล่เดินเต็มอีกทีครับ เพื่อไม่ให้ชิ้นงานเรามันดึงนะครับผม ถ้าเราไปเชื่อมหัวหัวไล่ไปหาหางคือหางอ้าไงหางก็อ้าออกแน่นอนครับ ก็หลักการของผมก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็มาแชร์เทคนิคกันนะครับผม <laughs> อ่ะก็ค่อยๆไล่ อันนี้ก็เป็นการใช้ตู้เชื่อมมิกในครั้งประมาณครั้งที่สองครั้งที่สามของผมเองนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับผม เพราะว่าก่อนหน้านี้เพิ่งจะได้ตู้เล็กมา แล้วก็ถูกใจก็เลยสั่งตู้ใหญ่มาเลยครับวันนี้ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ ค่อยๆไล่ไปนะครับผม อ่าอันนี้ก็เป็นผิวงานที่ได้ครับในการเชื่อมครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ <laughs> เพิ่งจะมาหัดเชื่อมมิกเองนะครับผม พี่ๆก็เห็นอยู่ว่าก่อนหน้านี้คือผมเชื่อม เอ็ม เอ็ม เอ อย่างเดียวเลยนะครับผม อ่า สวยงามครับผม ต่อมานะครับ ผม ผมจะมาเสริมแหนบด้านในนะครับผม ก็จะตัดเหล็กแผ่นนะครับ อ่า จะวางลักษณะแบบนี้ครับ วางใน ในส่วนที่มันหนาๆ คือเหมือนกับว่า เอ่อ เป็นการเชื่อมยึดสองแผ่นให้มันติดกันอะไรประมาณนี้ครับผม ก็จะเชื่อมอยู่สามจุดต่อหนึ่งข้างครับ นี่ก็จะเชื่อมจุดกลางก่อนนะครับ อ่า ก็จะเชื่อมไล่เชื่อมหัวท้ายครับ แล้วก็เดินเลยครับผม ถ้าเราเชื่อมฝั่งใดฝั่งหนึ่งไปก่อนมันก็จะแอนนะครับ ก็ต้องเชื่อมให้สองฝั่งมันติดกันก่อนนะครับ เพื่อที่ไม่ให้ชิ้นงานมันดึงนะครับผม อ่า ไล่ไปเลย ชิ้นงานก็จะเชื่อมในลักษณะแบบนี้ครับ ก็ต้องค่อยๆไล่เชื่อมไปนะครับผม อ่า เราก็จะไล่เชื่อมในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเชื่อมฝั่งละสามอันนะครับผม นี่เรามาไล่เชื่อมอีกอันนึงครับ อ่า ก็จะประมาณนี้เลย ส่วนกระแสในการเชื่อมนะครับ ไฟก็โอเคมากเลยครับ ดีมากเลย หลอมละลายดีมากเลยนะครับผม ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมได้ทั้ง เอ็ม เอ็ม เอ นะครับผม แต่ว่าในการเชื่อม เอ็ม เอ็ม เอ งานนี้ผมไม่ได้ใช้นะครับ ก็ใช้เป็นมิกอย่างเดียวครับผม มิกแบบใช้แก๊สครับ สามารถเชื่อมฟักคอได้ด้วยนะครับ แบบว่าไม่ใช้แก๊สนะครับผม แต่ว่าผมสั่งซื้อมาไม่ได้สั่งซื้อลวดเชื่อมสำหรับเชื่อมฟักคอนะครับผม ก็ต้องใช้แบบนี้ครับ นี่เรามาวางอีกฝั่งเลยครับผม อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะวางตำแหน่งเดียวกันครับ ตำแหน่งตรงข้ามกันสามส่วนครับ หัวกลางท้ายนะครับผม อ่า ก็ค่อยๆไล่ไปเลยเหมือนกันครับ อ่า ไล่ไปเลยครับ เราก็จะเชื่อมจากภายในครับ มันก็ตำแหน่งในการมองก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ ก็ต้องใช้เป็นอย่างเงี้ยแหละครับผม อ่า สวยครับผม ชิ้นงานครับ แข็งแรงด้วยครับผม <laughs> อ่า ก็เป็นตำแหน่งสุดท้ายแล้วครับ หัวสุดท้ายแล้ว เหล็กเพจที่ผมใช้ก็จะเป็นเหล็กเพจขนาด สี่มิลครับ ความหนาครับ ก็ความกว้างก็อยู่ที่ เอ่อ สองนิ้วครับผม ก็จะวางไปเลย แนบไปเลยครับผม เชื่อมแนบไปเลยครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวจะให้ดูชิ้นงานนะครับว่าจะประมาณไหนนะครับผม นี่ก็พอเราพลิกเราก็จะมองเห็นตำแหน่งในการเชื่อมเราง่ายขึ้นนะครับผม ต่อมาก็จะมาขัดทำความสะอาดครับผม ก่อนที่จะทำไปทำสีนะครับผม อ่า ก็จะขัดรูปๆตามผิวงานเนี่ยครับผมที่เราได้ทำการเชื่อมนะครับผม อ่า เดี๋ยวมาดูครับว่าชิ้นงานเราเป็นแบบไหนนะครับผม แต่เวลาที่เราขัดไปครับ เราจะไปเจอพวกเอ่อรอยร้าวนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการเชื่อมเก็บให้เขาหน่อยครับผม อ่า ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ก็เป็นการเชื่อมเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราก็จะทำการทำสีนะครับผม นี่เป็นแนวเชื่อมที่ได้ครับ แล้วก็แนวเชื่อมด้านใน ก็จะเชื่อมสามตำแหน่งแบบนี้นะครับผม แข็งแรงแน่นอนนะครับ ไม่มีหลุดครับ <laughs> อ่า ประมาณนี้เลยครับผม เดี๋ยวก็จะนำไปทำสีนะครับผม อ่า เราทำสีดำเงาครับผม ก็จะพ่นตำแหน่งที่แบบว่าเราได้ทำการเชื่อมครับ เพื่อที่จะไม่ให้สนิมมันขึ้นนะครับผม อ่า ก็จะพ่นแบบนี้เลย อ่า ไม่ได้พ่น อาจจะไม่ได้พ่นตัวงานรอบๆนะครับ อาจจะพ่นแค่ตำแหน่งที่เชื่อมอย่างเดียวครับผม อ่า นี่ก็มาทำการประกอบครับ ก็จะประกอบในลักษณะแบบนี้ครับ เหมือนเดิมเลย มันจะมีรูยึดเพจอยู่แล้วสี่ตัวนะครับผม อ่า แล้วก็ขันเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะยกไปประกอบนะครับผม อ่า เดี๋ยวเปิดรถหกล้อเข้าไปเลยครับ แล้วก็ใส่ขึ้นไปเลยครับผม นี่ก็เป็นการยึดติดกับตัวรถหกล้อแล้วนะครับผม เบาะที่เราย่นระยะลงมานะครับผม ก็จะย่นมาระยะประมาณหนึ่งนิ้วครับ ส่วนเหตุผลที่ย่นนะครับ เดี๋ยวก็มาฟังพี่นะครับว่าเหตุผลในการย่นระยะคือเราย่นเพื่ออะไรนะครับผม อ่า นี่ก็ค่อยๆขันด้านในครับผม ด้านในก็ขันพอดีแล้วพี่ก็บอกว่าพอดีเลยครับ ขันได้พอดีเลยครับ ถ้าต่ำไปวันนี้ก็จะทำการขันยากแล้วนะครับผม <laughs> มือก็จะสอดเข้าไปยากครับผม หนึ่งนิ้วกำลังดีแล้วครับ อ่า ประมาณนี้เลย แล้วก็ทำการขันด้านหน้าครับ น็อตก็จะยึดอยู่ทั้งหมดสี่ตัวนะครับผม
ได้ เออ ดีกว่าเดิมเยอะ
เหยียบคลัตช์ถึงเลยอะพี่
ถึงชาร์จอะมันเหยียบถึงอยู่แล้วสบายอยู่แล้ว
ครับ อ๋อ
แต่แต่ของเก่ามันมันมันติดตรงนี้ไง
อ๋อ อ๋อ
เวลาพี่จะลงอ่ะ มันจะเนี่ยขา เวลาเราจะลงว่าเราต้องลงงี้
ครับ
ทีนี้เบาะมันสูงลงทีมันนี่ไม่ต้องขึ้นมาถึงนี่
ครับ อืม
อย่างอย่างนี้เราก็เอื้อมทีลงได้นะ
สบายเลยพี่
เออ ของเก่ามันสูง
<chuckles> ครับ
เราจะลงทีนี่กูนี่กับพวงมาลัยอยู่งี้
<chuckles>
เรารำคาญเลย เออ
ครับ
นี่แหละใช้ได้แจ๋วเลย
ครับครับครับ ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับผม ถ้าชอบก็ฝากเป็นกำลังใจให้อินกับวินเทจด้วยนะครับ จะได้มีผลงานดีๆให้พี่ๆดูอีกนะครับ ขอบคุณครับ